ก็ วันนี้ <coughs> ออกมา 2:58ครับ ออกมาไล่เก็บหมายเมื่อวานที่เราเข้าไป ดูชะโดตรงนี้ที่เอา test เราลอกไป test ตัวดีเอ ตัว อบูกาเซียครับ ด้านนี้ไม่มีปลาแล้วครับปลาชะโดตรงนั้นไม่รู้ไปไหนแล้วเพราะวันที่26หรือเปล่าฝนมันตกทั้งวันทั้งคืนแล้วน้ำมันขึ้นครับ แล้วตอนนี้ ปัญหาที่เราไปตีตรงอื่นไม่มีปลากัดเพราะ ทหารเขามาทำถนนรอบหนองครับ แล้วเขาทำนาปังกันตอนนี้ ควายมันจะลงกิน หญ้าลอยกินเลยครับ จะมีคนตามเพราะว่าเขาห้าม ตรงนี้เขาห้ามบัวแดงมั้งเขาเอาไปทำท่องเที่ยว จุดอื่นนี่คือถ้าเกิน4 โมงนี่ตีไม่ได้แล้วครับเพราะควายลงครับ คือเละหมดครับน้ำขุ่นหมด เมื่อวานนี้ก็เลยต้องกลับบ้านตั้งแต่5 โมงไม่ใช่เที่ยงครึ่งมั้งผมกลับเลย วันนี้ผมจะเข้าแค่หมายเดียวครับ ไปดูแค่ตัวนี้มันจะอยู่ไหมจะดูตอนนั้นกลับมายัง แล้วก็เข้าไปดูตรงนี้ที่ได้เมื่อวาน เก็บเพิ่มเติมสักตัว2ตัวครับเผื่อได้ไม่ได้ก็กลับบ้านนอนเพราะตอนเย็นทำงานเมื่อวานวันหยุดก็ เสียดายอยู่ครับควายเล่นหมด ถ้าจะเข้าต้องเข้าเฉพาะจุดนะครับเผื่อฝากไว้ด้วยว่าใครดูคลิป คนที่เล่นอยู่ตำบลหนองมะเกาะ ถ้าเล่นต้องเล่นแต่เช้าเป็นจุดเลยเพราะตอนนี้ควายกินกลางนอนหมดเลยเพราะว่า นาปังแล้วก็เขาทำทาง รอบหนองทหารมาทำครับ ไม้มันไม่เหมือนเดิมแล้วทุกวันนี้ ก็ตีแถวบ้านครับไม่เข้าในเมืองเข้าในเมืองยุ่งยากครับบางทีเจอตำรวจบ้าง หมาเห่าบ้างไม่ค่อยชอบไป ชอบอย่างนี้มากกว่าสบายใจ <coughs> เข้ามาครับ รอบตัวนี้ ตีไกลครับ ถือว่าโอเคนะระบบหน่วงเขา อาบู ตัวนี้ผมใช้คัน 12-25 เลยนะครับเวทโดนะผมไม่ได้ใช้คันอ่อนนะ แล้วเหยื่อผมนี่น้ำหนักไม่ถึง7 กรัมครับ กบยางผม ที่ผมทำนะ ถ้าหนักกว่านี้ก็ตีไกลกว่านี้คันอ่อนกว่านี้ก็ ดีดไกลกว่านี้ครับแต่นี่เราเล่นเบ็ดแข็งๆเพราะส่วนมาก เราเน้นงัดครับ หลักๆผมจะเล่นเบ็ด 10-20 12-25 ครับแต่ที่ผมตี ประจำนี่ผมจะเล่นแค่ 12-25 ครับ ตัวคัน V-Back ตัวนั้นโคนเป็น 12-25 ปลายเป็น10-20แต่ว่า ใช้สาย PE 8 30 ปอนด์ถักครับมันก็จะแข็งขึ้นมาอีก มันก็เท่าๆก็ เวท 12-25 แหละ หมุนเวลาตีไปแล้วกอกลับเงียบมากครับรอกตัวนี้ ถือว่าสมราคานะ เห็นไม่แน่ครับตัวนี้เป็นรอบ6จะสั่งรอบ7มาอยู่ครับ เป็นตัว Max 4 ตอนนั้นผมสั่งแล้วแต่ตามจริงแต่ผมยกเลิกเพราะอะไร ผมไม่ชอบมันครับ มันขาวทั้งตัวเลยผมว่า สำหรับผมเป็นสาย dark สายลุยเนาะ ผมว่ามันต้องเปื้อนแน่นอนถ้าเอามาใช้ และอีกอย่างตัวนี้ผมชอบ หนอกมันครับออกสีส้มผมชอบสีนี้ ตัวแม็กโฟ รอบ7แจ่มครับแต่ว่า มันขาวไป อยู่กับคนสะอาดอย่างเราไม่ได้ สายลุย ต้องเป็นตัวนี้ Max 4 STX ใจก็อยากจะเอาตัวอะไรนะ มันมีชื่อมันจำผมจำชื่อไม่ได้มันเป็นชื่อของนักบอลนะครับ แต่ตอนนั้นแพงครับ 3,600 มั้งไม่เอา แพงเกินจำเป็นอบูกาเซียจอแดนหรือเปล่าถ้าผมไม่แน่ใจชื่อตอนนั้นนะแพง แต่รอบ7ครับ ราคานี้ก็แจ่มแล้วแค่ตัว STX ใครสนใจก็เข้าไปดูใน Shopee Lazada ครับ แต่ร้านขายไม่เท่ากัน แต่นี่ผมเอาอยู่อุดรครับ ใกล้สุดละ สั่งเมื่อวานส่งวันนี้เลย ถึงวันนี้เลย รวดเร็วทันใจ ของใหม่ดีด้วย โอ้โหเกือบสุดสาย เกือบ50 เมตรแล้วนะ คนตีปลา ไม่ใช่ คนยิงครับเหมือนเราเลยล่า แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้เหยื่อสดหรือเปล่า เรียบร้อยครับแต้มแรกครับ มาแล้วครับ ช่อนเล็กครับ ตัวเท่าขี้หมา ก็ นับหนึ่งครับ ไม่ใหญ่ครับ ก็ ตากแดดได้ครับ ตัวนี้ใช้เป็นกบยางตัวสีเขียวครับเปลี่ยนตัวใหม่แต่ว่าใช้2ใบหลิวนะ ก็อาบูกาเซียแล้วครับเทปวันที่2ได้มาอีกหนึ่ง ก็คันเวียดก็เนี่ย12 25คันแข็งนะครับ เรื่องตีใกล้นี่ยกให้เขาครับใบสันผมใช้ตัวนี้12 25เวียดชะดู เหยื่อตัวนี้น่าจะ4 กรัม โอเคเนี่ย เข้าสนิมแล้วครับนาน อันนี้ลูกซองใบหลิวครับ อันนี้เป็นสีทองนี่ผมทำ ที่ตีกระสูบครับผมมาตัดใส่เฉย แต่งใส่ โอเคครับ นับหนึ่งครับ ก็ สวยอยู่นะ พอได้ ไม่เฝ้า นับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง โอเค ตามล่าหาแต้มสอง